นะโอเคครับนะฮะโอเค มองนะฮะ มีข้างในด้วยนะแบงค์นะครับนะฮะโอเค หนึ่งจุดนะครับแบงค์เราจะเห็นความหล่อของเราเกิดขึ้นนะครับ จับกระจกไอ้น้องนะฮะ ดีขึ้นไหมดีขึ้นนะฮะไม่เห็นแล้วนะฮะข้างในนะครับตอนนี้นะฮะเป็นข้างในครับเงยหน้าขึ้นครับนะฮะครับ นะฮะ นะ ไอ้น้องนะครับ มองข้างล่างครับนะฮะจับกระจกไว้ครับนะฮะเงยหน้าขึ้นครับนะฮะ โอเคไหมแบงค์
ใช่ครับ
โอเคนะฮะนะครับนะฮะ เดี๋ยวพี่แปะยาให้นะฮะรอเลือดหยุดแล้วแปะยาเจ็บมากไหม
นิดหน่อยพี่ไหวอยู่
นิดหน่อยเนาะโอเคเดี๋ยวน้องแบงค์ถ้าจะซ่อนเดี๋ยวซ่อนทีหลังไปนั่งรอสักครู่เดี๋ยวพี่เจาะหูนะฮะครับนะฮะครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวรอทายานิดนึงนะกล้องจับข้างล่างให้หน่อยครับ โอเคฮะมือกล้องเยี่ยมมากฮะนะอันนี้ โอเคแบงค์เดี๋ยวรอสักครู่ฮะเรียบร้อยฮะ
ครับ